สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องหมอครอบครัวนะคะ ช่องนี้ค่ะเป็นช่องสาระให้ความรู้คำแนะนำนะคะ ในผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุค่ะ พี่น้องเป็นพยาบาลชุมชนนะคะ ด้วยประสบการณ์การทำงานมากกว่า สิบแปด ปีค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ จึงมีความคิดอยากนำความรู้เคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันค่ะ และทำคลิปเพื่อให้ญาติผู้ดูแลรายใหม่นะคะ ได้มีความรู้ในการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุค่ะ เช่น การดูแลแผลกดทับ การดูแลผู้ป่วยใส่สายอาหารนะคะ การพลิกตะแคงตัว และผู้ชมนะคะจะได้รับสาระความรู้ ข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ญาติผู้ดูแล และคนทั่วๆไปนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และกดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ช่องดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ